Hard shit regardless.
What can I say to you? What can I do? What can I say to you? What can I do? Where can I go to hide?
พบกันวันเสาร์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ที่ BENZ NK นะครับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ หกสิบสี่ แล้วนะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง หก คันเลยทีเดียว สัญญาเลยนะครับว่าสวยตั้งแต่คันที่ หนึ่ง จนถึงคันที่ หก เลยนะครับราคาเริ่มต้นกับอัปเดตรถเข้าใหม่ในวันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและถ้าวันเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า BENZ NK เข้าไปใน Google Map หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับก็ถึงโชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันสปอร์ตคันนี้เลยครับ เปิดสัปดาห์กันด้วยความดุเดือดนะครับกับรถสุดโดดเด่นในตระกูลซุปเปอร์คาร์สปอร์ต roadster เปิดประทุน สอง ประตู สอง ที่นั่งสีสุดเท่พร้อมเลขไมล์สุดน้อยนิดนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง Porsche Boxster สองจุดเจ็ด พี ดี เค นะครับคันนี้ผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับหรือว่าตัว เก้าแปดหนึ่ง นะครับมาพร้อมสีดำ Jet Black Metallic ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Bodog Red นะครับสวยงามมากๆครับและคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียงนอนนะครับ สองจุดเจ็ด ลิตรให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์ พี ดี เค เจ็ด สปีดนะครับ อัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ ห้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสไตล์รถนะครับ คันนี้คือ roadster สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนนะครับ ปิดด้วยหลังคาผ้า soft close สีดำนะครับ สวยงามมากๆ หล่อตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าไฟด้านหน้านะครับ ดีไซน์สุดสวยนะครับ พร้อมระบบ พี ดี แอล เอส นะครับ และก็ไฟ Daytime Running Light ด้านล่างนะครับ ชุดแต่งรอบคันสุดสปอร์ตเลยทีเดียว และคันนี้นะครับแน่นอนครับรถ Porsche แบบนี้นะครับสัญลักษณ์ Porsche จะอยู่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับไฟท้ายเนี่ยก็เรียวสุดโฉบเฉี่ยวนะครับได้ปลายท่อคู่วางกลางสุดเท่เลยนะครับภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง เรียกได้ว่ามีความดุดันหรูหราผสมผสานกันเลยทีเดียว และแน่นอนครับได้เบาะทรงสปอร์ตนะครับปรับไฟฟ้าได้ สิบสี่ ทิศทางพร้อม Memory Package นะครับและยังสามารถปรับเป็นเบาะอุ่นหรือเบาะเย็นได้อีกด้วยนะครับและการดีไซน์ภายในนะครับสวยตั้งแต่พวงมาลัยเลยทีเดียวนะครับและก็หน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียวและคันนี้นะครับหน้าจอปฏิบัติการคอนโซลกลางนะครับยังมาพร้อมระบบทัชสกรีนนะครับและระบบ พี ซี เอ็ม นะครับบวกด้วย Navigation Map ไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมและยังโดดเด่นด้วยนาฬิกาจับเวลานะครับ Sport Chrono ปรับแอร์ได้สองโซนซ้ายขวานะครับและคันนี้มีปรับโช้คไฟฟ้าได้ด้วยปรับโหมดสปอร์ต Sport Plus นะครับและยังปรับสปอยเลอร์นะครับด้านหลังขึ้นลงได้ด้วยนะครับถือว่าคันนี้ครบมากๆครับออปชั่นเต็มแบบนี้นะครับรถสวยขนาดนี้นะครับพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเริ่มต้นคันแรกเปิดสัปดาห์กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ความสปอร์ตยังไม่หมดไปนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็น เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ตเครื่องยนต์สุดพิเศษพร้อมชุดแต่งนะครับสุด luxury เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สอง Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe AMG นะครับมาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่รหัส สี่สิบสาม แบบนี้นะครับท่านผู้ชมคือรถซุปเปอร์คาร์ในตระกูล Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับเป็นเครื่องยนต์สุดพิเศษนะครับเบนซินเทอร์โบคู่นะครับหกสูบ สามพัน ซีซี กับ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติก Full Time นะครับจับคู่กับเกียร์เก้า สปีดนะครับคันนี้ถือว่าแรงมากๆและยังได้ชุดแต่งแบบพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Body Part AMG รุ่นพิเศษรอบคันนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับได้หลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับและแน่นอนครับส่วนทรงองค์เอวของตัวรถนะครับถือว่าสวยงามในตระกูล เอส ยู วี ขนาดกลางทรงสปอร์ตมากๆนะครับเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยมีสไตล์ความเป็นคูเป้นะครับเข้าไปภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำตัดเย็บแบบพิเศษนะครับพวงมาลัยก็เป็นเฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม เท่านั้นนะครับสวยงามตั้งแต่หน้าจอแดชบอร์ดนะครับรวมไปถึงหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมีโหมดการขับขี่ที่เป็นระบบของตัว สี่สิบสาม พิเศษโดยเฉพาะนะครับคันนี้มี Heads Up Display ด้วยนะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่รถราคาย่อมเยากันบ้างนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของ เอส ยู วี Compact Car ตัวท็อปออปชั่นเต็มคันนี้ได้เลยครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สาม Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Mountain Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ เอส ยู วี ไซส์เริ่มต้นนะครับราคาบอกได้เลยนะครับว่าโดนใจมากๆนะครับคันนี้มาพร้อมออปชั่นแบบตัวท็อปเลยทีเดียวได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สอง ร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันไฟหน้าไบซีนอน ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม และยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ แล้วก็หนังตรงกลางของตัวเบาะเนี่ยนะครับจะเป็น Alcantara สีดำนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้น ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction ในรูปแบบรุ่นตัวท็อปนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ สามารถใส่ disc ได้ถึง หก แผ่นนะครับ และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตนะครับ manual หรือว่า eco ให้ท่านผู้ชมเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบห้า วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าพิเศษมากๆนะครับเป็นแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง Sport Roadster พร้อมใช้งานออปชั่นเต็มๆ ครบๆ สภาพนางฟ้าต้องคันนี้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG คันนี้มาพร้อมสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red เป็น Sport Roadster ของ Mercedes-Benz อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ถือว่าเป็นรถคลาสสิกมากๆ และคันนี้ราคาดีมากๆ เป็นแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นตัว top option นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบแปด นิ้ว ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับ และด้านหลังนะครับเป็น Diffuser ปลายท่อคู่ เข้าไปภายในสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีแดง Flamingo Red นะครับ ได้ออปชันเนี่ยถือว่าครบเลยทีเดียว คันนี้สามารถปรับโช้คบอร์ดได้นะครับท่านผู้ชม มีไฟ ambient light นะครับ ได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Harman Kardon ด้วยนะครับ มีกล้องถอยหลัง มี Navigation นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ออปชันเนี่ยครบมากๆ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยพิเศษโดนใจมากๆนะครับเป็นแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถซีดานที่ดีที่สุดที่สวยที่สุด และก็ออปชั่นความสะดวกสบายเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ ใช้งบประมาณเพียงแค่ สอง ล้านกลางๆ เท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรุ่น flagship เรือธงคันนี้ได้เลยครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz เอส สามร้อย BlueTEC Hybrid AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเทาอ่อน Crystal Grey นะครับและนี่คือรุ่นเรือธงของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว ราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเกือบ เจ็ด ล้านเลยทีเดียวนะครับ แต่คันนี้เพียงแค่ สอง ล้านกลางๆ เท่านั้น และยังได้รุ่นตัว top option เลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า ให้มอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก ยี่สิบเจ็ด แรงม้า ถือว่าเป็น S-Class ที่ประหยัดพลังงานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ กระจังหน้าเป็น signature ของ S-Class อยู่แล้วนะครับ จะเป็นกระจังหน้าลายซี่ พร้อมสัญลักษณ์ดาวลอยด้านบนนะครับ ไฟหน้าดีไซน์สุดสวยพร้อมระบบ Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบ เก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ และคันนี้เข้าไปภายในครับท่านผู้ชม สีเทาอ่อนนะครับทำให้รถเนี่ยดูกว้างและก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวท็อปแบบนี้นะครับ แน่นอนได้พวงมาลัยไม้ผสมกับหนังนะครับ แล้วก็เป็นตัวท้ายตัดด้วยพร้อมปุ่ม multifunction หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ command ออนไลน์นะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ปรับช่วงล่างให้นุ่มนวลแบบ comfort ก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงล่างเนี่ยเป็น Air Suspension นะครับ หรือว่าตัวถุงลมนุ่มมากๆครับท่านผู้ชม ที่นั่งด้านหลังนะครับ สุดสบายเลยทีเดียว มาพร้อม Rear Seat Entertainment นะครับ จอหลังคู่นะครับ แยกจากทางด้านหน้า ปรับแอร์คันนี้ได้ สี่ โซนเลยทีเดียวนะครับ และที่นั่งหลังซ้ายนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้สามารถปรับเอนนอนได้เลยทีเดียว อยากให้ท่านผู้ชมมาลองคันนี้มากๆครับ เพราะว่ารถสวยจริงๆเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบห้า วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ปิดท้ายสัปดาห์กันด้วยรถเน้นประหยัดพลังงานนะครับ และยังมาพร้อมกับนวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก ได้เลยนะครับ กับ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid AMG นะครับ มาพร้อมสีบลอนด์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ C-Class Body ล่าสุดนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และยังมากับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบสอง แรงม้า สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สูงสุดถึง สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดพลังงานมากๆนะครับ คันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปออปชั่นชุดแต่ง body part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด สิบเก้า นิ้ว และยังได้คาลิปเปอร์เบรกสีฟ้าด้วยนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ถือว่าเป็น C-Class ที่ออปชั่นครบอีกหนึ่งคันนะครับ ได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สามารถปรับโหมดเลือกการขับขี่ได้นะครับ สามารถปรับโหมดเลือกขุมกำลังได้นะครับ นั่งสบายทั้งที่นั่งด้านหน้า และที่นั่งด้านหลัง คันนี้ใครได้ไปถือว่าสุดคุ้มมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ และคันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ปิดราคาสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับ หก คันอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับตามที่สัญญาไว้เลยครับท่านผู้ชมสวยตั้งแต่คันที่ หนึ่ง จนถึงคันที่ หก เลยนะครับชอบคันไหนแบบไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK เลยนะครับแต่ถ้า หก คันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม BENZ NK ของเราได้เลยนะครับมีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ คัน มาที่ BENZ NK ได้รถถูกใจอย่างน้อย หนึ่ง คันแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook BENZ NK นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ BENZ NK ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยนะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ หกสิบสี่ นะครับ มีรถเข้ามาใหม่ทั้งหมด หก คันนะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ หกสิบห้า จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ